สวัสดีครับทุกคน วันนี้บอสจะพาทุกคนมารู้จักบ้านเดี่ยวโครงการสิวลีรามคำแหงวงแหวนนะครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ในซอยมิสทีนติดถนนรามคำแหงนะครับ สามารถทะลุได้ทั้งเส้นรามคำแหง ถนนร่มเกล้า แล้วก็ทะลุตัดไปขึ้นเส้นมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีได้เลยครับ ก็เป็นเส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ที่เรารู้จักกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโซนตรงเนี้ยครับมีอัตราการเจริญเติบโตของหมู่บ้านเยอะมากและที่สำคัญน้ำไม่ท่วม เรียกได้ว่าตกหนักแค่ไหนก็คือรอดนะครับโซนนี้ ผู้พัฒนาโครงการก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ Land and House Developer ชั้นนำของประเทศไทย ซึ่งภายในโครงการเนี่ยเขาจัด Facility ต่างๆ มาให้มากมายเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูส่วนกลางกันทีหลังนะ เรามาดูภายในตัวบ้านกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านเดี่ยว เนื้อที่ทั้งหมด 54.3 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 163 ตารางเมตร จอดรถได้ 2 คัน จุดเด่นหนึ่งของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือพื้นที่หน้าบ้านที่เจ้าของเขาต่อเติมไว้เยอะมากๆเลยครับ ทำออกมาได้ดูร่มรื่นมาก ก็ได้ลองถามกับเจ้าของนะครับ เขาบอกว่าเขาอยากจะต่อเติมบ้านให้เหมือนจะเป็นสไตล์คาเฟ่ครับ เหมาะสำหรับนั่งชิลๆพักผ่อนได้ทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆครับผม แล้วก็ช่วงเที่ยงๆอากาศไม่ร้อนเลยครับ เพราะว่าด้านบนของเพดานตรงนี้เราก็มีปลูกต้นไม้ไว้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครชอบบ้านสไตล์เนี้ยครับ รับรองว่าต้องถูกใจหลังนี้แน่นอนเลยครับโซนถัดมานะครับก็จะเป็นบริเวณด้านข้างบ้านครับ บ้านหลังนี้สามารถเดินได้รอบเลย มีการต่อเติมระแนงแล้วก็พื้นที่ตัวข้างบ้านเอาไว้พอสมควรครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับจะใช้เป็นโซนซักล้างครับ สามารถที่จะซักผ้าหรือว่าตากผ้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับตัวโครงสร้างของบ้านทำมาค่อนข้างแข็งแรงครับ แล้วก็ที่ผมชอบมากเลย เขามีการฝังปั๊มน้ำไว้ใต้ดินนะครับ เพื่อจะเพิ่มประโยชน์ใช้สอยของพื้นที่รอบตัวบ้านให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เพื่อทัศนียภาพที่สวยงามของบ้านด้วยครับ บริเวณที่จอดรถมีการลงเสาเข็มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาจริงๆผมว่าบ้านหลังเนี้ยครับ สภาพโอเคมากเลยนะ อายุประมาณ 10 ปีแล้วก็จริง แต่เจ้าของทำให้ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดมากด้วย ถ้าสมมุติว่าใครชอบแนวเนี่ย ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดหลังนี้จริงๆนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวบ้านกัน พอเราเดินเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่จะเจอคือเป็นโซนทานอาหารนะครับ แล้วก็ถัดมาฝั่งขวาก็จะเป็นโซนนั่งเล่นครับ ตัวบ้านค่อนข้างกว้างนะครับ เขามีการจัดสรรพื้นที่ไว้เป็นสัดเป็นส่วนดีครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นโซนห้องครัว เหมาะสำหรับคนที่ทำอาหารไม่ได้เยอะมากครับผมก็จะเป็นครัวเล็กๆ ภายในห้องครัวนี้ก็จะมีปล่องดูดควันนะครับ แล้วก็มีจุดวางเครื่องซักผ้าไว้ให้ด้วย ประตูด้านหลังสามารถเชื่อมไปกับโซนซักล้างด้านหลังได้ครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกับบันไดเลยครับผม ซึ่งภายในห้องน้ำก็จะมีทั้งโซนแห้งและโซนเปียก สามารถที่จะอาบน้ำภายในห้องน้ำชั้นล่างได้เลยครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูชั้น2กันเลยดีกว่า บนชั้น2ครับ ก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้ไว้สำหรับทำเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจของเจ้าของบ้านครับผม ซึ่งตรงเนี้ยก็สามารถที่จะออกแบบเองได้เลย ไม่ว่าจะเป็นวางตู้หนังสือหรือจะทำเป็นจุดถ่ายไลฟ์วิดีโออะไรก็ได้เลยครับ พอเปิดออกมาครับ ก็จะเจอเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ บ้านหลังนี้หันไปทางทิศใต้นะครับ ช่วงเย็นๆ ช่วงเช้าๆเนี่ยครับ แดดไม่ร้อนเลย ลมเข้าตลอดเวลาเลยครับ และข้างบ้านตรงนี้นะครับ โครงการเขาก็ทำไว้เผื่อว่าเจ้าของบ้านต้องการที่จะต่อเติมเพิ่มเป็นห้อง เขาก็มีการลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ คิดมาเยอะมากจริงๆโครงการนี้ เอาละครับ และในส่วนถัดไปผมจะพาทุกคนไปดูห้อง Master Bedroom กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับผมห้อง Master Bedroom ห้องนี้นะครับ ด้านกระจกหันไปทางหน้าบ้านซึ่งเป็นทิศใต้นะครับ แล้วก็ในห้องมีห้องน้ำในตัวครับผม แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าด้วย ซึ่งอันนี้ครับเจ้าของเขาให้หมดเลยนะครับ สภาพภายในห้องน้ำครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ ภายในห้องก็วอลเปเปอร์เพดานอะไรพวกนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าซื้อมาแล้วก็หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยกับบ้านหลังนี้ รีโนเวทไม่เยอะมาก นอกจากนี้นะครับก็ยังมี 2 ห้องนอนเล็ก ซึ่งสามารถทำเป็นทั้งห้องอเนกประสงค์หรือว่าเป็นห้องนอนก็ได้ นี่ห้องแรกนะครับ เพดานผนังต่างๆก็คือสภาพดี ตู้สภาพดีอยู่ครับ ก็อีกห้องหนึ่งตอนนี้ปัจจุบันเจ้าของเขาเอาไว้เป็นห้องเก็บของ แต่ก็ห้องขนาดใหญ่สามารถที่จะเอามาทำเป็นห้องอเนกประสงค์ เป็นห้องฟิตเนสหรือห้องทำงานก็ได้ครับ แล้วก็ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำใช้ร่วมกันนะครับ ครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ภายในบ้านก็จะมีประมาณนี้ แต่ผมชอบมุมนี้มากเลยแบบเป็นมุมที่รู้สึกว่าให้บรรยากาศ cozy มากๆจริงๆครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ รีบโทรมา และเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนกลางของโครงการกันว่า Land and House จะให้มาดีขนาดไหน นี่ครับผมเป็นคลับที่อยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ ซึ่งภายในคลับก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำแล้วก็มีฟิตเนส สระว่ายน้ำเล็กก็จะมีแป้นบาสให้ด้วยน่ารักมาก ฟิตเนสก็จะอยู่ชั้น 2 ของคลับนะครับ ซึ่งตอนเย็นๆก็จะมีลูกบ้านมาเล่นมาออกกำลังกายกัน แล้วก็วิวเป็นวิวสระว่ายน้ำเลยครับ ในส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็น playground แล้วก็สวนสาธารณะ เอาละครับ และหลังจากที่เราดูกันมาหมดแล้ว บ้านหลังนี้สิวลี รามคำแหงวงแหวนทุกคนชอบกันไหมครับ ขนาด 54.3 ตารางวา หลังนี้นะครับผมบอกเลยว่าขายแค่ 5.9 ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้เทียบกับสิ่งที่เราได้ไม่แพงเลยครับ แค่การตกแต่งของเจ้าของการต่อเติมต่างๆ ก็เรียกว่าคุ้มมากแล้ว ถ้าใครชอบบ้านแนวนี้นะครับ หยิบโทรศัพท์โทรขึ้นมาได้เลยครับ ผมยินดีเปิดบ้านให้ชมครับสำหรับวันนี้บอสต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ